สิ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในความฝัน ฝันที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับคนที่ลงมือทำ หลายคนมองเห็นโอกาส แต่กลับปฏิเสธความท้าทาย พึงพอใจในสิ่งที่มี ปล่อยให้โอกาสที่เกิดขึ้นผ่านเลยไปอย่างน่าเสียดาย เชื่อในทุกความคิดเห็นของคนรอบข้าง แต่กลับเลือกที่จะไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ คุณเป็นคนแบบไหน เมื่อเจอปัญหาคุณจะล้มเลิกความตั้งใจ โทษโชคชะตา หรือเห็นเป็นเพียงบททดสอบเล็กๆ ให้คุณก้าวไปข้างหน้า อุปสรรค เป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณโทษโชคชะตา หรือเป็นแค่เครื่องกีดขวางที่ให้คุณก้าวผ่าน กรอบสี่เหลี่ยมเป็นขอบเขตที่ปลอดภัย หรือมีไว้เพื่อเรียนรู้วิธีการอยู่นอกกรอบ เป็นกรอบที่ไม่มีเส้น การที่คนอื่นบอกว่าเราเป็นอะไร เราทำอะไรได้แค่ไหน ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นแบบนั้น เพียงคนเดียวที่กำหนดเครื่องกีดขวาง และบอกว่าทำไม่ได้ ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากตัวคุณ เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง ทำตามความฝันที่คุณต้องการ เปลี่ยนคำดูถูกให้กลายเป็นพลัง กล้าที่จะเปลี่ยน แต่ไม่เปลี่ยนความฝัน อย่าให้โชคชะตาเป็นตัวกำหนด อย่าให้คำพูดคนรอบข้างเป็นตัวตัดสิน สิ่งที่จะขีดเส้นชีวิตของคุณได้ มีเพียงตัวคุณเอง ค้นหาความเป็นคุณ Find Your Power.